ทีนี้ผมจะมาทำความเข้าใจกับพี่น้องชาววิทยุ แล้วก็ให้คุณเขาได้เข้าใจด้วยว่าแบบรับฟังความคิดเห็นนี้มันมีรายละเอียดยังไงกันบ้าง เพื่อจะได้ตอบแบบสอบถามกันได้อย่างถูกต้องนะครับ แต่ที่ผมกังวลมากๆ ที่อยากจะทำความเข้าใจกับพวกเรานั้น ก็คือส่วนที่ 2 ข้อที่ 1 นั้นเขาถามว่านะ คุณเห็นด้วยหรือไม่กับการเพิ่มคำนิยามคำว่าวิทยุภาคประชาชนเข้าไป และก็เห็นด้วยหรือไม่กับการแก้ไขคำนิยามเรื่องการจัดสรรคลื่นความถี่ อันข้อที่ 2 ประเด็นที่ 2 นี้ไม่ต้องสนใจ ให้สนใจประเด็นข้อแรกว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่ กับการที่เพิ่มคำนิยามวิทยุขึ้นมาอีกหนึ่งประเภท คือวิทยุภาคประชาชน คุณเห็นด้วยหรือไม่ จากเดิมมีชุมชน มีสาธารณะ มีธุรกิจ และก็มีภาคประชาชน ซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้เขียนเข้าไปเพิ่มวิทยุภาคประชาชน นั่นก็คือหมายความว่าอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วว่าวิทยุภาคประชาชน ก็คือกลุ่มวิทยุผู้ทดลองออกอากาศ 3,900 สถานีนี้ จะมาอยู่ในวิทยุภาคประชาชนนี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่ ถ้าเห็นด้วยติ๊กที่เห็นด้วย ถ้าไม่เห็นด้วยติ๊กที่ไม่เห็นด้วย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนแต่ละท่าน หากท่านต้องการออกอากาศต่อไป อันนี้ผมไม่อยากจะพูดชี้นำนะ ก็คือคุณก็ต้องว่าเห็นด้วยจริงไม่จริง อันนี้ผมถามคุณซะก่อน ทีนี้ในข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ของแบบสอบถาม คุณเห็นด้วยหรือไม่ ที่ห้ามไม่ให้เอาคลื่นความถี่วิทยุภาคประชาชนออกประมูล นั่นก็คือหมายความว่าความถี่ของคลื่นวิทยุของภาคประชาชนนี้ ห้ามเอาออกไปประมูล คุณเห็นด้วยหรือไม่ ถ้าเห็นด้วยคุณก็ติ๊กที่เห็นด้วย ถ้าไม่เห็นด้วยคุณก็ติ๊กที่ไม่เห็นด้วย แล้วก็ให้เหตุผลไป ถ้าใครไม่มีเหตุผลก็ไม่เป็นไร ก็ติ๊กแค่ว่าเห็นด้วย ข้อที่ 3 กรณีที่เขาถามว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่ หากผู้ประกอบกิจการวิทยุทำผิดกฎหมายการใช้คลื่นความถี่ ผิดประเภท ผิดวัตถุประสงค์ ให้มีหนังสือแจ้งเตือนซะก่อน ห้ามปิดเลย ห้ามปิด อันนี้คุณเห็นด้วยหรือไม่ ให้มีหนังสือแจ้งเตือนคุณซะก่อน หากมีการทำความผิด หากมีการนำคลื่นความถี่ไปใช้ในการทำงานที่ผิดประเภท อันนี้คุณเห็นด้วยหรือไม่ คือให้เตือนซะก่อน คุณก็ติ๊กไปว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ อันที่ 4 นี้ก็คือเรื่องของการเปิดโอกาสนะ ให้วิทยุชุมชน แล้วก็วิทยุธุรกิจสามารถหารายได้เพียงพอเท่าที่กับการบริหารสถานีของตัวเอง เพราะกฎหมายเดิมเขียนเอาไว้ว่า วิทยุชุมชน วิทยุสาธารณะ ห้ามหารายได้ แต่กฎหมายฉบับนี้เขียนเอาไว้ว่าให้คุณหารายได้ได้ แต่หาเพียงแค่เพียงพอต่อการบริหารสถานี หากท่านเห็นด้วยก็บอกว่าเห็นด้วย หากไม่เห็นด้วยก็บอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับ ข้อที่ 5 เขาถามว่า คุณเห็นด้วยหรือไม่ กรณีที่เมื่อมีการทำผิดเกี่ยวกับเรื่องของค่าปรับ ให้ กสทช. ปรับเหล่านั้นได้เพียงแค่ 50,000 บาท และก็ปรับได้ไม่เกินวันละ 1,000 บาท เพราะจากกฎหมายเดิมนั้น กสทช.ปรับเรานะครับ 100,000 บาท ข้อนี้เขาเขียนเอาไว้ว่าห้ามไม่ให้เกิน 50,000 บาท ท่านเห็นด้วยหรือไม่ หากมีการทำความผิด ถ้าเห็นด้วยก็บอกว่าเห็นด้วย ถ้าไม่เห็นด้วยก็บอกว่าไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยเพราะอะไร เพราะอาจจะมองว่า 50,000 บาทนี่ยังสูงไป อาจจะลดลงมาเป็น 20,000 30,000 คุณก็เขียนความเห็นเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ข้อ 6 จะมีคำถามอยู่ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ก็คือ ให้วิทยุที่กำลังทดลองออกอากาศนี้ หากกสทช.ยังเขียนกฎระเบียบไม่เสร็จ ยังโยกย้ายยังทำนั่นให้ผู้ประกอบกิจการมาเปลี่ยนเป็นวิทยุภาคประชาชนไม่เสร็จ ให้วิทยุทดลองออกอากาศออกอากาศต่อไป พูดง่าย ๆว่าเราจะไม่จอดับ เราจะไม่ปิดคลื่นนะครับ ยังคงออกอากาศต่อไปได้ เพราะว่ากสทช.ทำงานให้ไม่เสร็จ ข้อที่ 2 กสทช.ต้องทำออกประกาศให้เสร็จภายใน 90 วัน และข้อที่ 3 ภายใน 180 วัน หลังจากออกประกาศแล้ว กสทช.ต้องจัดให้ผู้ทดลองออกอากาศนี้มาเป็นวิทยุภาคประชาชนได้ภายใน 180 วันนะครับ ข้อที่ 7 เนี่ยเป็นการเขียนกันเอาไว้ว่าหากว่ามีพี่น้องชาววิทยุหลายคนกำลังถูกดำเนินคดีทางปกครองอยู่ตอนเนี้ยหากกฎหมายฉบับนี้ถูกประกาศใช้แล้ว คุณกำลังถูกดำเนินคดีอยู่แล้วอยู่นะครับเพราะงั้นครับเขากำลังพิจารณาคุณอยู่เนี่ยให้ยกเลิกการพิจารณานั้นเลย แล้วก็ให้เอาบทกำหนดโทษต่างๆ กระบวนการพิจารณาต่างๆนั้น ให้ใช้กฎหมายฉบับใหม่เป็นตัวพิจารณาแทน สรุปก็คือว่าหากคุณกำลังถูกคำสั่งให้ปรับ 100,000 บาทจากกฎหมายตัวเก่านะ แต่ถ้าหากกฎหมายฉบับใหม่ใช้ไปนี้ คุณจะถูกปรับเพียงแค่ 50,000 บาทนะครับ และถ้าหากคุณไปสู้ในคดีในชั้นศาลคุณรับสารภาพ คุณก็อาจจะลดลงมานะครับจากคำพิพากษาของศาลศาลอาจจะเห็นใจลดลงมากึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ก็คือข้อที่ 7 ในแบบสอบถามนะ ส่วนข้อที่ 8 นั้นเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการให้นายกรัฐมนตรีรักษาการตามพรบฉบับนี้ เป็นเรื่องปกติของกฎหมายไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ให้ตอบว่าเห็นด้วยไปเลยนะครับ นี่คือรายละเอียดของแบบสอบถามที่ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เสนอออกมาทำออกมาให้พวกเราได้ตอบแบบสอบถามเข้าไป ดังนั้นจึงอยากจะฝากพี่น้องชาววิทยุทุกคนนะครับนะพวกคุณก็ฝากบอกด้วย ว่าให้ไปบอกชาววิทยุพากันตอบแบบสอบถามไปมากๆนะครับ ตอบตามความเป็นจริงนี่แหละเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้คือกฎหมายที่เขียนมาเพื่อให้กับพี่น้องชาววิทยุทดลองออกอากาศทุกคนอยู่แล้ว หวังว่าคงจะเข้าใจตามนี้นะครับ